ส่วนภาคตะวันตกครับเกมเริ่มครับ ราชประชาในชุดสีขาวเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาจากทางหน้าจอ อามินย้อนคืนกลับมาครับแล้วเปิดไปที่เสาไกลได้โอ้ลูกนี้โอ้โหโอกาสดีที่สุดของนนทบุรีถึง ณัฐวุฒิจับบอลได้แล้วหันหน้ามาเจอประตูซัดทันทีแต่ติดลูกนี้นี่ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับ นนทบุรียูไนเต็ดกับราชประชายังทำอะไรกันไม่ได้ครับ พักบอลได้แต่ว่าโดนแย่จากด้านหลัง นนทบุรีตัดไปได้แล้ว ป้ายเร็วไปทางด้านซ้ายหลุดมาถึงเกรียงศักดิ์แตะเข้ามาด้านในแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหแล้วโดนเคลียร์ทิ้งออกมาได้ หนุนกลับเข้าไปใหม่ โอ้นนทบุรีเองเคลียร์ทิ้งออกมาแล้วยิงสวนลูกนี้เกือบเสียบเสา หลุดไปแล้วครับ ยุทธวิชัยให้มาแล้วณัฐวุฒิได้ล้มตัวสั้นลูกนี้โอ้โหเช็ดคาน บอลข้ามเส้น จังหวะตัดขึ้นมาได้ของ สุปกรณ์ประสงค์ดีนะครับเซนเตอร์ที่ขึ้นมาแล้วฝากเข้ามาด้านในครับแล้วลูกนี้ เท้าหลักมันลื่นก็ แต่ยุทธวิชัย ยิงลูกนี้ไปติดกำแพงแล้วตวัดยิงมาลูกนี้โอ้โหชนเสาปัดมาแล้วยังเคลียร์ไว้ได้ ซ้ำอีกทีหนึ่งตวัดเข้ามาโอ้โหจอแต่ชนคานโอ้โหไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ยยิงมาลูกนี้ โอ้แล้วตวัดมาอีกทีหนึ่งจังหวะแรกเซฟไว้ได้ครับ ธนพัฒน์แล้วปัดมาไม่พ้นอันตรายแล้วซ้ำมาอีกทีหนึ่ง สอยเท้าแล้วกดมาลูกนี้เกือบจะเสียบเสาแต่ยังติดเซฟครับโอ้ธนพัฒน์ เกมไปเลยครับ ไปนั้นว่าน